ถึงโรงแรมนะครับ 25 เมษายนเที่ยงคืนครึ่งครับเกือบตี 1ครับ ถึงแล้วครับโรงแรมครับ โรงแรมแล้วครับห้องนอน ห้องนอนจังเลย
ต่อไปนะคะทวินนะคะทวิน
เตรียมขึ้นลิฟต์ครับวินเกตโฮเทลวินเกตโฮเทลครับ
3 4ครับ
1004ครับ งวดนี้ออกครับ
แบบนี้หรือเปล่า
1004 ครับ
โอเคมันก็เปิดเลย
เปิดให้อัตโนมัติเลย
แล้วทำ เรื่อง
ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาห้องบีครับห้องใหญ่
มันน่าจะเปิด
โรงแรมยอดเยี่ยมเลยครับ4 ดาว 5 ดาว สวยมาก โอ้ ใช้ได้นะครับ เอามาโรงแรม Wyndham Hotel นะครับ Wyndham Hotel ครับ ห้อง 1004ครับ บัตรอาหารเช้า2ใบ ครับ 7 โมงถึง 9 โมงครึ่ง อ่านไม่ออกตรงนั้นอ่านไม่ออก เช็คอินเข้าแล้วครับ โอเคครับ
7 ถึง 9แต่เราไปกิน7
หลังนี้สวยนะครับเป็น อาจจะเป็น ภูเขา เป็นแหล่งท่องเที่ยวของที่นี่ นะครับสวย สวย ปลูกด้วยกำมะหยี่ก็สวยมากเลย ครับ ครับ